ผู้พิพากษาฝ่ายลูกเรือ ในสมุดเล่มนี้มีรายชื่อคนที่ไม่กดไลค์อยู่ เพื่อรอเอาไปตัดสินว่าให้โสดไปตลอดชีวิต กดไลค์ซะแล้วเองจะมีแฟน ตอนนี้มีจอมตะกะแล้วก็มีแฟลชแบงค์กิ้งก่าล่องหน อะไรครับ ทีนี้ เรา คือแบบรู้สึกไม่คุ้นชินนะครับ คือปกติเนี่ยพี่ต้องไปไล่ยิงคนหรือไม่ก็ไปไล่ฆ่าคนนะ มันรู้สึกแบบค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับ เพราะมันไม่มีปุ่มให้พี่ฆ่าเลยครับ ปุ่มฆ่าพี่อยู่ไหน จี เอ็ม เอามาหน่อยดิ โอเค งั้นต้องเล่นตามบท อืม ขี้เกียจทำ quest ว่ะ เอาจริง คือพี่ต้องมานั่งไล่ทำอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ข้างบนมี quest อีกเทสหนึ่ง มา ดาวน์โหลดเข้าไป เน็ตช้าว่ะ ไม่ทันใจ นี่มันเน็ตระดับองค์กรเลยนะ ทำไมยานมันเงียบๆอะทรงนี้ เดี๋ยว น้ำเงินอยู่กับที่ เอ๊ะ คือชมพูทำอะไรเมื่อกี้ นั่นไง ว่าและอย่างที่คิดในหัวเลย แสงในหัวพี่มันชัดเจนอยู่ละ เมื่อกี้น้ำเงินอยู่กับเรา
เยอะจังวะ ตอนนี้อยู่ห้องใครไม่เจอใครเลย
สีน้ำเงินอยู่กับเรานะครับทีนี้เราจะพิพากษาระหว่าง ชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ
ไม่สมพูสมพูไม่
ไป มาใครจะไม่มีแฟน
นี่เอาสีชมพู
ส่วนพี่เลือกชมพูนะ
พี่เป็นนายอำเภอนะ
อ่า ชมพูไปเลยไหม ชมพูไหมชมพูไหม ชมพูไหม คือยังไง ชมพูไปนะ ชมพูไปนะ
เอาหนูเป็นนายอำเภอเออ ขอบคุณมาก
อืม ตัวกลาง เห็นไหม เห็นไหม ทีนี้ เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย จะเล่นพี่เหรอครับ มัน <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่
โหวต
พิพากษาไม่ได้ น้ำเงิน นายต้องโหวตสีม่วงนะเพื่อน
น้ำเงินไปเกมจะจบ
เราไม่เชื่อนายอะนายสปินใหม่อย่างงี้ เราไม่เชื่อ
เงินเกมจะจบแล้วโหวตริมเงินไป
อือหือ โลโล ยิงดิ ยิงยิงยิงเนี่ย
แต่นายอำเภออย่าเพิ่งโหวตนะ
เนี่ยเนี่ย ยิงยิงยิงสีน้ำเงินเลย
อย่าเพิ่งโหวตจะฆ่าจะฆ่า
ยิงดินี่นี่นี่เนี่ย
รีสกิลช้าจังวะสักครู่
ยิงยิงนี่ ยิงเลยโล
รอสักครู่
ยิง เอาปืนทุบหัวมันเลยเนี่ย
รอก่อน ห้า
มัน เอ เอฟ เค อยู่ เอาปืนทุบหัวมันเลย
สอง
เฮ้ย ระวังระวังระวัง
หนึ่ง เออต้องเจ้าอะไรดีที่สุด
โอ้ยโอ้ยกูทำเป็นกูแพ้โอ้ยโอ้ย
แล้ว โอ้
โอ้ยโอ้ชนะนี่หว่า
ย
อื้อหือนายอำเภอจริงว่ะน้อง เอาละครับเราต้องตามหาตัวแฝงนะครับเพื่อขึ้นตาชั่งนะครับ แล้วก็จะได้ทำการพิพากษาอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยทุกคนครับคือตอนนี้พี่รู้สึก พี่รู้สึกอึดอัดอะครับคือ คือมันไม่คุ้นชินเพราะว่าปกติเวลาที่พี่เล่นใช่ไหมมันจะมีปุ่มฆ่าให้พี่กดแต่เนี่ยมันไม่มี โอ้เข้าใจถึงความแบบหดหู่ของพี่แล้วใช่ไหม เอออะไรวะเนี่ยปกติพี่ต้องแบบปิดไฟแล้วก็ไปไล่ฆ่าคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะยอมเพื่อคลิปนี้แล้วกันนะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้กับความทุ่มเทของพี่นะ เห็นไหมคือพี่ต้องมานั่งทำ quest เป็นเป็นภารกิจของลูกเรือ มันจะได้เรื่องนะ มีคนตายหนึ่งคน สีฟ้ามิ้นน่าสงสัย สีชมพูน่าสงสัย
สีแดงได้ข้อมูลมามีข้อมูลอะไรไหม
คือผมก็ไม่ได้มีอะไรเลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ยคือแบบ โบลอะโบลโบลที่ผมไม่เข้าใจตอนนี้คือสีเหลืองทำไมเขารีบกดปุ่มจังเลยอะอะไรนะฟ้ามิ้นตามส่วน
ข้อมูลว่าไง
ไม่แน่หมอ
ชมพูก็บอกว่าชมพูตามงั้นเอางี้เอางี้ไปคุยกันเองนะ นี่นี่
อย่าหา
แฟร์ๆเลยอะใครตามใครเลือกเอาเลย เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
อะไรอ่ะเพิ่งเริ่มการศึกษา
เออ
คดีเสร็จสิ้นแล้ว
เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลย อืม เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา ไม่ต้องเถียงกันละไปทั้งคู่นั่นแหละ
อะไรอันนี้เขาเชือดคอกันเหรอ ต้องเชือดเหรอ
เฮ้ย ไอ้มิ้นแพ้ว่ะ โอ้โหเป็นลูกเรือ เป็นไง ก็ทีนี้เราก็ได้ถูกตัดสิทธิ์ลูกเรือออกไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่าพี่ผิดไหมล่ะครับก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันทะเลาะกันเองพี่ก็เลยต้องแบบว่าทำหน้าที่ผู้พิพากษา ให้ดีที่สุด มันตามทำไมอ่ะ อ๋อเป็นฮันนี่บีอ๋อตกใจหมดเลย เนี่ยมันก็จะเป็นแมงวันโง่ๆอย่างนี้ <laughs> ก็นะครับหลังจากนี้พี่ก็ ไปยืนเอ๋อครับเพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะบทนี้คือถ้าเราตัดสินไปแล้วรอบนึงเนี่ยเราก็คือมันก็จะตัดสินอะไรไม่ได้อีกอะ เนี่ยก็แบบมีแค่ปุ่มไร้สายเดินทำกงทำ quest อะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรสนุกที่น่าทำต่อไป คือสรุปสีอะไรเป็น ตอนนี้มีหมอไหม ไม่รอหมอกันบ้างนะ สีเหลืองผู้คุมโอเคครับ โอเคเหลืองไป อืม เหลือตัวแฝงหนึ่งตัว ทีนี้ก็ เราเอางี้ไหมเราแก้ไฟเสร็จก็คือพี่ก็จะทำการคัดบทเลยนะ เพื่อกระชับเกมให้มันเร็วขึ้น นะโอเค กระชับเกม อ่าคือฟังให้ดีๆนะคือผมเป็นผู้พิพากษาส่วนไอ้ขาวเป็นฮันนี่บี ส่วนไอ้ชมพูเนี่ยก็เป็นผู้คุมทีนี้มันเหลือน้ำตาลแล้วก็ เหลือสีน้ำเงินสรุปสีอะไรดีสองสีนี้คือเอางี้ไหมเราคัดบทกันก่อนเราจะเอาน้ำตาลหรือว่าเอาสีน้ำเงินโอเคชัดเจนละสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินเฮ้ยไม่ใช่ดิสีน้ำตาลดิ
ไม่ต้องไม่ต้องเลือกละ
เห็นไหมบอกแล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยเกมมันเกือบจะแพ้นะแต่ว่าพี่สามารถพลิกเกมกลับมันได้นะครับ ก็บทบาทนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีประมาณนี้เลยกันนะ